สวัสดีครับ ผมกับคุณโยกเยกก็เดินทางไปตามทางรถไฟสายใต้ วันนี้เราก็มาถึงสถานีศาลายา ซึ่งสถานีศาลายานั้นก็อยู่ในแนวเดียวกันกับคลองมหาสวัสดิ์นะครับ เพราะในช่วงนี้สถานีรถไฟจะคู่ขนานไปกับคลองมหาสวัสดิ์ห่างกันประมาณ สองร้อย เมตรประมาณนั้นนะครับคำว่าศาลายานั้นก็หมายความว่า <coughs> เมื่อก่อนนี้เขามีการสร้างคลอง แล้วก็จะมีที่พักเป็นจุดๆ จุดนี้เขาเรียกว่าศาลายา คือเป็นโรงพยาบาลหรือคล้ายๆเป็นสถานที่ที่เอาคนป่วยมารักษา แต่ถ้าถึงแก่ชีวิตก็ไปนู่นแล้วครับ ไปเผาที่ศาลาธรรมศพ เดี๋ยวนี้ก็เป็นศาลาธรรมศพไปแล้วนะครับ ศาลาศาลายานั้นนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ ผู้คนที่จะมาอยู่แถวนี้นะครับ ไม่มีใครอยากมานะครับ ก็เป็นภาพที่ผมก็เคยเห็นมาตั้งแต่สมัยผม <coughs> อายุไม่ถึงสิบขวบนะครับ จะเดินทางจากทางด้านวัดไร่ขิงมาที่นี่นะครับ ก็ต้องพายเรือตามแม่น้ำตามแม่น้ำท่าจีนเข้ามาแล้วเข้าเข้าเข้าคลองบางยางเข้าคลองบางกระทึกเข้ามานี่ไม่มีบ้านเรือนประชาชนเลยครับ มีแต่คลองกับต้นสแก เพราะผมเคยพายมาคุณยาย คุณยายผมเขาก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมลูกชายครับที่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 บางกระทึกเนี่ยนะครับ <coughs> อะไรครับ แล้วก็ทราบว่าลูกชายของคุณยายผมพูดค่อยๆนะครับ คือลุงผมนั่นแหละครับนะฮะเมื่อก่อนนี้ก็มาแต่งงานกับสาวในบริเวณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีใครอยากมาครับในวันที่มาส่งตัวนั้นถึงขั้นต้องคุมตัวลงเรือมาเลยนะครับ <laughs> มาส่งให้เจ้าสาวนะครับ แต่ก็ทุกวันนี้ก็โอ้โหฮะที่ทางเยอะแยะเลยนะครับ มากมายเลย เพราะว่าเมื่อที่สมัยก่อนนั้นที่แถวนี้ประมาณยี่สิบไร่ แลกกับที่ริมแม่น้ำแถวแถวสามพรานสองไร่เขาเอาสองไร่ครับเขาไม่เอายี่สิบสามสิบไร่แถวนี้แน่นอนครับ แต่ปัจจุบันนี้ต่างกันเลยนะครับเอาละครับ เราก็คุยกันมาเพลินตอนนี้เรามาถึงสถานีวัดสุวรรณนะครับ ก็จะมีวัดสุวรรณทางด้านหน้าก็เป็นสถานีด้านหลังก็ก็เป็นทางรถไฟด้านหน้าทางรถไฟด้านหลังก็เป็นสถานีเห็นดูไม้ไม้ดับไม้ประดับเขาดับไว้สวยเลยครับมีเป็นบอนไซมีมะพร้าวอันนี้สวยมากเลยนะครับ <coughs> เลยสะดุดไปนิดนึงนะครับอีกทางด้านหนึ่งก็คือทางด้านของวัดสุวรรณก็จะเป็นติดกับคลองเนี่ยนะครับคลองมหาสวัสดิ์คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยตัดตรงนี้นะครับออกไปที่หน้าวัดไปทางขวาก็จะไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางซ้ายก็จะไปทางแม่น้ำท่าจีนเป็นคลองสำคัญในการเดินเรือขนส่งสินค้าในสมัยก่อนนะครับคลองวัดสุวรรณนะครับอ่าครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปที่คลองมหาสวัสดิ์สถานี มหาคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็จะเป็นสถานีที่รองจะถึงงิ้วลายแล้วในคลิปนี้ผมไม่ได้ทำเรื่องงิ้วลายนะครับเพราะงิ้วลายเรื่องยาวมันเยอะนะครับผมจะได้พูดในคลิปต่อไปนะครับ สถานีแถวนี้นะครับก็ยังเป็นตักตักอ่าด้านช่องด้านหน้าก็จะเป็นช่องข้าวหลามตัดอยู่นะครับพื้นก็ยังเป็นพื้นไม้นะครับนะครับมองไปคล้ายๆกับสถานีทางด้านของจังหวัด อุดรหนองคายนะครับคล้ายๆกันเลยรูปทรงเดียวกันเลยนะครับแต่แตกต่างกันนิดเดียวก็คือแถวแถวแถวๆนั้นนะครับก็จะเป็นห่างจากกรุงเทพไปหลายร้อยกิโลเมตรแต่ตรงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเองนะครับ เลยมาเลยสาเลยอ่า เลย <coughs> ศาลายามาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เราก็เดินทางต่อครับตรงนี้เป็นกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ <coughs> ก็คือที่ตั้งของสถานีรถไฟคลองมหาสวัสดิ์เมื่อครั้งคราวที่ผมพายเรืออยู่ในคลองมหาสวัสดิ์นั้นนะครับ คือพายตั้งแต่แม่น้ำท่าจีนไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปออกที่คลองบางกอกน้อยนะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปออกบางกอกน้อยถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปคลองอ้อมนนท์ผมพายหมดแล้วนะครับขณะที่พายอยู่ในคลองมหาสวัสดิ์นั้นก็ได้ยินเสียงหวูดรถไฟได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถไฟดังนะฮะมันก็คู่กันไปนะครับเอาละครับเป็นอันว่าวันนี้เรามาถึงคลอง คลอง มหาสวัสดิ์ครับสถานีคลองมหาสวัสดิ์นะครับเรื่องราวมีเยอะแยะเลยนะครับแหมมีเวลาน้อยก็เลยเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ